อันนี้ผมเรียงเอาไว้ตามนี้นะครับ ก็ให้พวกเราไปใส่ข้อมูลกันเอาไว้ละกันทำไมผมต้องการรู้พวกนี้นะครับ IV percentile rank กับ IV rank เนี่ย ในชั้นนี้ยังไม่ลงละเอียดละกัน แต่ว่าจะบอกว่า 2 ตัวนี้นะครับเป็นตัววัดค่าความผันผวน เมื่อเทียบกันกับในอดีตนะครับ โดยอันนึงเนี่ยวัดเป็นในรูปแบบของ percentile นะครับ ก็คือมีการ <coughs> จัดอันดับความผันผวนแล้วกันนะครับ โดยแบ่งออกเป็น จำนวน100ส่วนนะครับ แล้วก็ความผันผวนณตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น ส่วนถ้าเป็น IV rank เนี่ยก็คือไม่ได้เอามาจัดเป็น100ส่วนนะครับ แต่ว่าจะเอา max ความผันผวนสูงสุดนะครับในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา กับเอามาลบกับความผันผวน ต่ำสุดในช่วง 1 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วเมื่อเทียบกับ status ณตอนนี้นะครับ ความผันผวนณตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณอันดับที่เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้มันมีโอกาสที่มันจะเกิน100ได้ อย่างเช่นที่ผ่านมานะครับ สมมติว่าในอดีตความผันผวนสูงสุดนะครับอยู่ที่ 50 ต่ำสุดอยู่ที่ 10 ละกัน เพราะฉะนั้น range เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ 50เอ้ยโทษครับ 10 ถึง 50 ทีนี้สมมุติว่าวันนี้นะความผันผวนมันเกิดขึ้นมาเป็น 60 อย่างเงี้ย ก็คือมากกว่าที่ผ่านมาในอดีต 1 ปีนะครับ มันก็เลยจะมีโอกาสที่จะทะลุเกินขึ้นมาได้นะครับ IV rank อันนี้อาจจะขึ้นมาสูงมากๆนะครับ เกิน 100 นะก็เป็นไปได้